ยามมื้อเช้าพาหลานเข้าสวน เก็บผักจ้า เอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
ใหญ่ซ้ำกันแล้วอ้ายกับน้องเพิ่นอีหยังล่ะลูก
คุณครู
แมงภู <laughs> ใกล้อยู่บ่ตอดเนาะสิมาเก็บบักแตงจ้าพี่น้องไปตำสม เป็นบักแตงไทยกินสุก แต่ว่ามันแมงวันทองเริ่มเจาะแล้วจ้ะ เห็นหน่วยมันอยู่ หน่วยงามๆก็สิเอาไว้สิเอาถุงมาห่อจ้ะนี่ เห็นบ่
ใส่นี่ได้ไหม
นี่ เออเออหน่วยนี้งามอยู่เอาไว้ก่อน
นี่ได้
นี่หน่วยงอๆนี่เก็บออกเนาะ
นี่
อืมนี่
บักแตงไทยเออขอโทษ
เออ ขอโทษ
ขอโทษ
อืมเอาไปล้างแล้วก็คบกินเลยนี่อีหยังล่ะ
ขอโทษ
แตงแมว
ตั้งแนวโมตั้งแนว
<laughs> แมงวันทองหลายแห้งสิได้กินสุกบ่ดอก หาหาลูกเปิดหาเบิ้ง
มาพี่
เออ นี่หน่วยหนึ่งนี่
ง้อก็เก็บ
เบิ้ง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 
ง้อบ่แม่
โอ้ย นี่เน่าแล้วลูกนี่ เก็บเลย
เน่า
เดี๋ยวแม่สิเก็บเองนี่นี่นี่
เน่าแล้ว
เออ
คือใหญ่ แง่ตัวเน่า
เน่ามันเน่า แต่ว่าเอาไปฝานตำแสบอยู่จ้ะ เอาไปใส่กระตาน้ำอายลูก
มาเทียบกัน
แตงไทย แตงไทย
เอาอะฮะไม่เอาแล้ว
ยังล่ะ
ถ่ายรูปคลิปเน็ตเบิดแม่ต้อยเติมให้ก่อนแน่เด้อเดี๋ยวเสียเงินมาให้สองร้อยห้าสิบนี่
ฮะ
เฮ็ดหยังล่ะ
เน็ตไทยเล่าเปิดพอไปเติมไว้ร้อยห้าสิบเมื่อวานนี่มันอันนั้นคุณใช้เน็ตไปแล้ว
โอ้ เฮ็ดไข่
สี่สิบเก้าบาทมันว่า
โอ้งามเว้ย
มันเบิดมื้อนี้ที่ล่ะใช่อันนั้นน่ะมันเบิดเอารถแห่รถอะไร
ได้สองหน่วยนี่บ่ลูกไป
อืม
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
หาบุกอืม
เบิดเลยล่ะคือ
อืม
ใบมันหลายเนาะ
อืม
เอาไว้นี่ละ
เอาว่าบ่แม่นใบมันหลายเลย
เห็นงามอยู่หน่วยหนึ่งเอาถุงมาห่อสิดีบ่พี่น้องฮะ
แม่บ่แม่นใบมันหลายเลยขอเป็นแบบหลายค่ะ
บอก
ค่ะ
รถก็หลายหลายจะเอาละท่านผู้ชมก่อน ไปเติมเงินให้พ่อท่านว่าก่อน คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีจ้า